สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับพบกับเอฟกันอีกแล้วกับช่องช่องนี้ Beauty วิทยาจุด เอฟ เอฟ ไอ อ่ามาถึงช่วงสิ้นเดือนกันแล้วเนาะก็เอฟก็มีวิดีโอเหมือนเดิมมาฝากกันคือ Favorite ประจำเดือนนั่นเองก็คือเป็นซึ่งเป็น Favorite ประจำเดือนพฤศจิกายนนั่นเองก็คือ ไม่ใช่พฤศจิกาสิตุลายังไม่ผ่านไปเลยก็เป็น Favorite ประจำเดือนตุลาคมขออภัยที่ข่าวพูดผิดก็เป็น Favorite ประจำเดือน October นั่นเองเดือนตุลาคมก็ยังไงไปดูกันเลยดีกว่าว่าเอฟมีอะไรปลาบปลื้มชื่นชอบในเดือนตุลาที่ผ่านกันมาบ้างไปชมกันเลยอ่ะก็มาถึงช่วงการบำรุงผิวกันก่อนเลยดีกว่าจะบอกว่าเอฟใช้ชีวิตอยู่ในห้องแอร์ทั้งทำงานก็ในห้องแอร์นอนก็ในห้องแอร์ทำให้หน้าเอฟแห้งมากเวลาล้างหน้าเสร็จเวลาแต่งหน้าทำให้หน้าแห้งมากเอฟก็มีตัวช่วยในการบำรุงผิวหน้าเพื่อให้หน้าไม่แห้งแล้วก็แต่งหน้าได้ติดแล้วก็ง่ายขึ้นนั่นเองก็คือว่าเป็นเจ้าตัวนี้เลยเป็นนีเวียครีมตัวนี้นั่นเองเอฟซื้อมาในราคาไม่ถึงร้อยประมาณห้าสิบบาทมั้งเอฟจำไม่ได้แล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้ใช้ไปเยอะมากจะหมดแล้วคือมันคุ้มมากจริงมันตรงไหนแห้งตรงไหนแตกไม่ได้ทาได้แต่หน้านะแขนก็ทาได้ขาก็ทาได้ตรงไหนที่แห้งทาได้หมดเลยแล้วมันก็จะทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้นมาแล้วก็ทำให้แต่งหน้าได้ง่ายขึ้นมันก็เลยชอบนั่นเองเนาะในเดือนที่ผ่านมาใช้แบบยิ่งยวดมากจะหมดแล้วต้องไปซื้อเพิ่มนะจ๊ะ พอเอฟทาอันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอฟก็จะมาต่อด้วยอันนี้เป็น Ready to White เป็น Boosting Cream นั่นเองมี Whitening Brightening Moisturizer แบบนี้เป็นของ Cathy Doll นั่นเองนะจ๊ะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง ก็ดีงามมากบอกเลยดีงามมาก จะบอกว่ามันดีงามมากชอบมากเจ้าตัวนี้คือเอฟเอามาทาให้คอกับหน้ามันเป็นสีเดียวกันเพราะเป็นคนที่คอกับหน้าคนละสีแล้วพอทาปุ๊บหน้ามันจะแบบสีเดียวกับคอแล้วมันจะดีงามมากแล้วที่สำคัญคือมันไม่เหนียวเหนอะหนะมันคือทาบนใบหน้าแล้วให้ทาดู bright คือถ้าทาลงไปครั้งแรกแหละมันหน้ามันจะดูแบบขาวลอยมากแต่พอทิ้งไว้แป๊บนึงอ่ะมันจะซึมลงผิวหน้าแล้วมันก็จะเข้าสู่กับผิวเราไม่วอกไม่ลอยไม่อะไรเลยลุคนี้ก็ใช้เหมือนกันคือมันดีงามมากอันนี้แบรนด์ส่งมาให้ก็จะไม่แน่ใจราคาอยู่ที่มันร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยนี่แหละประมาณนี้มันมีแบบเป็นซองที่ขายในเซเว่นด้วยเนาะอันนี้นะจ๊ะ พอเอฟทานี้เสร็จปุ๊บเอฟก็จะลงต่อด้วยอันนี้อันนี้ก็เป็นของ Cathy Doll เหมือนกันก็ Aloe Vera Snail ตัวนี้นั่นเองอันนี้เอฟใช้ทาขั้นตอนสุดท้ายคือเอฟใช้ทั้งทาทั้งตัวทั้งหน้าเลยตัวนี้เอฟใช้หลอดเล็กหมดไปแล้วที่เป็นขนาดทดลองเขาหมดไปแล้วเอฟก็เลยแกะหลอดใหญ่มาใช้อันนี้ก็แบรนด์ให้เอฟมาเหมือนกันนั่นเองเนาะก็ดีงามซึมบนใบหน้าได้ไวมากแล้วก็ทำให้หน้าแบบว่ามันเป็น ten in one นั่นเองคือมันเป็นได้ทั้ง primer นู่นนี่นั่นช่วยให้ผิวดูชุ่มชื่นทำให้หน้าที่แสบๆปวดแสบปวดร้อนหรือโดนอะไรมาทาก็แบบคือมันเป็นเจลว่านหางไงมันก็ทำให้หน้าแบบหายแสบหายปวดหายร้อนอะไรแบบนั้นและที่สำคัญคือมันเป็น primer ในตัวด้วยมันทำให้เครื่องสำอางติดทนนานนั่นเองก็เลยชอบเนาะมันมีขนาดเล็กด้วยขายที่เซเว่นยังไงลองไปหาซื้อกันดูเนาะร้อยกว่าบาทขนาดเล็กแต่อันนี้ขนาดใหญ่เอฟไม่แน่ใจมันเท่าไหร่นะจ๊ะ แล้วก็มาในส่วนของวันนี้รองพื้นไม่มี base makeup ไม่มีเพราะว่าก็ใช้อยู่เหมือนเดิมเดิมๆก็จะไม่พูดถึงของที่ใช้บ่อยจะไม่พูดซ้ำอันที่เคยพูดไปแล้วละกันมาในส่วนของแป้งกันบ้างที่กลับมาใช้ครั้งก็คือ Ingrid Cosmetics ตัวนี้นั่นเองเป็นสี Transparent เอช ดี นั่นเองก็ดูไม่บรรยายอะไรมากเคยเป็น favorite ของ F มากๆมากๆมาหลายเดือนแล้วด้วยดู hit pan แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็แบรนด์ส่งมาให้ F เหมือนกันคือดีงามคุมมันได้ค่อนข้างดีโอเคเลย เอฟรู้สึกว่าเอฟใช้แป้งตัวนี้แล้วมันคุมมันมากเลยมากไม่งั้นเอฟคงไม่ใช้ hit pan ขนาดนี้เนาะ แล้วก็แป้งฝุ่นอีกหนึ่งตัวที่เอฟใช้แบบยิ่งยวดมากในเดือนที่ผ่านมากลับมาใช้อีกหนึ่งครั้งคือห่างหายไม่ได้ใช้ไปนานมากเคยบอกว่าไม่อยากใช้แป้งฝุ่นเพราะว่ามันต้องเทมันต้องอะไรเอฟจะชอบใช้เป็นแป้งตลับแบบนี้มากกว่าเพราะว่ามันจะไม่หกเป็นฝุ่นไม่อะไรแต่ว่า อยากลองกลับมาใช้แป้งฝุ่นอีกครั้งแล้วกลับมาแล้วก็ยัง love เหมือนเดิมก็คือว่าเป็นจันตัวนี้เองสี Translucent Powder นั่นเองอันนี้เป็นขนาด สี่จุดห้า กรัมเป็นขนาดทดลองของเขานั่นเองซื้อมาจากเซเว่น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเนาะ ข้อดีของมันก็คือว่าพับมันนุ่มดีพับโอเคเลยแล้วก็มีที่ปิดแป้งมีที่แบบ ไม่ให้แป้งมันหกเลยเธอถ้าเป็นแบรนด์อื่นมันจะแบบแป้งมันจะหกเลยเธอได้ค่อนข้างง่ายอะไรอย่างนั้นแล้วก็คือคุมมันได้ค่อนข้างโอเคแต่เอฟรู้สึกว่าเจ้าตัวอินกิตเนี้ยมันคุมมันได้ดีกว่าเจ้าตัวนี้เนาะก็ใครชอบแบบไหนก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ราคาไม่แพงคุมมันเลิศตัวนี้นะจ๊ะ ต่อไปก็เป็น contour หน้ากันบ้างปกติจะเอฟจะคอยบอกอยู่แล้วว่าเอฟไม่ชอบไม่ใช่สาย contour เอฟเป็นคนที่ชอบหน้าของเอฟแบบนี้อยู่แล้วแต่พอได้ลองอันนี้แล้วรู้สึกชอบแล้วใช้ซื้อมาใช้ไม่หยุดเลยนั่นเองก็เป็น Kit Beauty Contour Stick นั่นเองเป็นสองหัวหลายแบรนด์ก็จะทำ contour แบบนี้ออกมาไม่ว่าจะเป็น Wet n Wild ไม่ว่าจะเป็น เอ็น วาย เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็น อี ทู ดี ทำออกมาหลายแบรนด์มากซึ่งอันนี้แบรนด์นี้ก็ทำออกมาแต่ว่าอันนี้ราคาถูกเอฟซื้อมาสี่สิบเก้าบาทเอฟได้มาเป็นเบอร์สี่นั่นเอง ฝั่งหนึ่งเขียนเบอร์สี่ฝั่งหนึ่งเขียนเบอร์สามรู้สึกงงแต่ก็นั่นแหละ เอฟก็ซื้อมาเป็นลักษณะแบบนี้มันมีอยู่ทั้งหมดสี่เบอร์ด้วยกันนี่คือเบอร์สามนั่นแหละพอเอฟหยิบมามันวางเรียงแถวกันเอฟหยิบมาอันที่สามนั่นเองก็คือเบอร์สามนั่นแหละฝั่งหนึ่งจะเป็นไฮไลท์แบบนี้อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น contour แบบนี้ก็เอฟก็ใช้ในลุคนี้เหมือนกันดีงามติดทนไม่เหนียวไม่เหนอะหนะหน้าที่สำคัญสีไม่ได้แบบว่าเวอร์เวิงอะไรมากมายดูเป็นธรรมชาติใช้แล้วเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบราคาถูกใครที่แบบไม่ เกี่ยงแบรนด์หรืออะไรอยากใช้แบบนี้ก็คืออันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกคือมันถูกมากจริงราคาแค่สี่สิบเก้าบาทเองนะคะ ต่อไปเป็นอายแชโดว์กันบ้างอายแชโดว์ที่ใช้แบบยิ่งยวดลุคนี้ก็ใช้เหมือนกันดูมันเป็นธรรมชาติดีและดูแบบว่ามันสุภาพดีพักหลังๆนี้ควรจะแต่งหน้าให้มันดูสุภาพเนาะในช่วงนี้ก็เป็น Sivanna Color นั่นเองเป็นรุ่นเนี้ยเป็นเบอร์สามที่มันจะมีชื่อสีอยู่เนี้ยคือมันมีหลายสีอันนี้เป็นสี brown มันก็จะมีสี pink มีสี naked แล้วแต่เลยแต่เอฟได้มาเป็นสี brown เขาลดราคาอยู่ที่หกสิบบาทนั่นเองคือชอบมากดีงามเอฟชอบเอฟลุคนี้ก็ใช้เอฟใช้สามสีนี้คือสีนี้สีนี้แล้วก็สีนี้นั่นเองนะจ๊ะ pigment แน่น pigment ดีก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วเอฟเป็นสาวกของแบรนด์แบรนด์ Sivanna Color อยู่แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ถูกและดีต้องยกให้แบรนด์นี้ดีงามมากอายแชโดว์ตัวนี้ก็ดีเนาะพกพาง่ายด้วย ตลับเล็กราคาถูกมีให้ตั้งหกสีแน่นะจ๊ะก็ใครชอบสีไหนก็ลองไปหาซื้อกันดูได้เนาะ เอฟไม่เรียงนะว่าอันไหนเป็นหมวดไหนหรืออะไรเป็นอะไรคือ หยิบอันไหนได้พูดเลย อายแชโดว์อีกหนึ่งอันที่ใช้บ่อยมากก็คือเป็น Maybelline Color Tattoo นี้เอฟไม่แน่ใจว่าเอาพูดไปเป็น favorite ในเดือนไหนหรือยังก็เดือนนี้ก็เอากลับมาพูดอีกก็คือเป็นเบอร์ยี่สิบห้า Bad to the Bone นั่นเองลุคนี้ก็ใช้เหมือนกัน ก็ดีงามดูใช้บุ่มไปแล้วเอฟเคยเป็น favorite of the year อยู่สีหนึ่งคือสีอืม pink Pink Inget หรืออะไรสักอย่างใช่ไหมนั่นแหละคืออันนั้นมันหมดไปแล้วก็เลยไปซื้ออันนี้มา อันนี้มันลดราคาเหลืออันละเก้าสิบเก้าบาทอยู่ที่ท็อปในโรบินสันแถวบ้านเอฟนั่นเองก็เลยไปซื้อมา ดีงามติดทน รับปริญญาก็ว่าจะใช้อยู่อันนี้เนาะก็ใครอยากได้ shadow เนื้อครีมติดทนนาน ทาสีเดียวแล้วอยู่รอดทั้งวันก็เอฟขอแนะนำของ Maybelline Color Tattoo นะจ๊ะ มีหลายสีให้เลือกด้วยลองไปหาซื้อกันดู มาในส่วนของน้ำหอมกันบ้าง ไม่ใช่น้ำหอมหรอกมันเป็นแบบโคโลนเอฟเป็นคนที่ชอบใช้โคโลนใช้เป็นชอบฉีดอะไรเงี้ยเอฟเป็นคนที่ไม่ถ้าดูเอฟเปิดกุจะเห็นว่าเอฟไม่ได้มีน้ำหอมแบรนด์นู่นนี่นั่นอะไรเพราะเอฟไม่ได้ซื้อใช้จะซื้อใช้เป็นแบบขวดๆอะไรแบบนี้มากกว่า อันนี้เป็นตี้นั่นเองเป็นคอลเลกชันสเปรย์นั่นเองเป็นในรุ่นของเอฟไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันยี่ห้ออะไรนะจ๊ะไม่รู้ คือมันมีขายเฉพาะเป็น Exclusive ใน เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น แต่มีเซเว่นบางสาขานะ เพราะที่เอฟไปเจอมันก็มีอยู่สาขาส่วนเข้าไปอีกสาขาหนึ่งมันก็ไม่เจอแล้ว มันมีขายแค่บางสาขาเท่านั้น คือจะบอกว่ากลิ่นหอมมาก ฉีดแล้วติดทนข้ามวันกันเลยทีเดียวดีงามมากชอบมาก อันนี้ใช้จะหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อขวดที่สองคือมันหอมมันติดทนนานมันดี อันนี้ซื้อมาห้าสิบเก้าบาทเอง ถ้าเซเว่นไหนมีก็ลองเข้าไปดูแล้วเข้าไปซื้อมาใช้เนาะเดี๋ยวจะชอบเหมือนเอฟและที่สำคัญ น่ารักมุงมิงฟุ้งฟิงมากเป็นคิตตี้แบบนี้เนาะลองไปหาซื้อกันดูราคาถูกติดทนนานหอมมาก มาถึงมัสคาร่ากันบ้างมัสคาร่าที่เอฟใช้พักหลังๆนี้บ่อยมากก็คือเป็นตัวนี้โด่งดังในเน็ตนะเอฟไม่แน่ใจมีใครรู้จักหรือเปล่ามันเป็นมัสคาร่าตาโตที่เขาพูดกันอะลุคนี้ก็ใช้นะคือมันปัดแล้วมันก็ตาโตจริงๆนั่นแหละคือปัดแล้วมัน
มัน
มันล็อกขนตาอยู่ดี เพราะว่าเอฟเป็นคนที่ขนตาที่แบบว่ามันเวลาปัดอะไรมันล็อกไม่ค่อยจะอยู่เท่าไหร่แต่เจ้าอันเนี้ยมันล็อกขนตาได้อยู่และได้หนา ได้แบบยาวดีก็สมชื่อเขาแหละเป็นมัสคาร่าตาโตอันนี้ซื้อมาห้าสิบบาทที่ตลาดสามศูนย์สี่นั่นเองปราจีนบุรีที่ทำงานอยู่ ก็ดีงามแต่ข้อเสียของมันนิดนึงคือมันแห้งค่อนข้างช้า เวลาปัดต้องปือตาไว้สักเล็กน้อยหรือไม่ก็หาอะไรมาปัด เพราะว่าถ้าแบบปัดปุ๊บกระพริบตามันจะร่วงลงมาเปิดข้างล่างเอฟเคยลองแล้ว เคยโดนมาแล้วนั่นเองก็ มันเป็น Absolute Black นั่นเองสีของมันเนาะก็ดีงามห้าสิบบาทถูกด้วยทำให้ตาโต ตามสมชื่อของมันนั่นเองเนาะ ต่อไปเป็น blush on กันบ้าง ก็เป็นครีม blush ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าพูดไปเป็น favorite ของเดือนไหนแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเนาะเป็นของ Canmake เป็นเบอร์ ซี แอล ศูนย์ สอง นั่นเอง ดีงาม อันนี้ก็ใช้อยู่ สีมันสวยดี แล้วที่สำคัญมันเกลี่ยง่าย แล้วมันก็ติดทนนานทั้งวันเอฟใช้ไปแต่งหน้าไปทำงานคืออยู่ติดทั้งวันกลับมาห่อสีแก้มก็ยังอยู่ ดีงามราคาไม่แพงด้วยอันนี้ซื้อมาตอนลดราคาเหลือร้อยกว่าบาทมั้ง ลองไปหาซื้อกันได้ มันมีอยู่ที่บูธวัตสันก็น่าจะมีตามเคาน์เตอร์ Canmake ทั่วไปเนาะก็อันละร้อยกว่าบาทสองร้อยอยู่ประมาณนี้แหละ มีหลายสีให้เลือกด้วย มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย มันสามารถเอาไปทาปากได้ด้วยนะ เอฟเคยมาลองทาปากแล้วก็ติดทนนานเหมือนทาแก้มนั่นแหละเนาะ ใครชอบสีไหนลองไปหาซื้อกันดูนะจ๊ะ มาถึงที่เขียนคิ้วกันบ้างที่เขียนคิ้วที่ใช้บ่อยสุดในช่วงที่ผ่านมาในเดือนที่ผ่านมาคือเป็น Slimline Eyebrow Pencil ตัวนี้จาก Cathy Doll อันนี้เอฟใช้เป็นเบอร์สามสี brown นั่นเองอันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้เอฟใช้คือมันดีงามตรงที่หัวมันเล็กมาก มันสะกิดขนคิ้วได้ดีมาก และติดทนนานทั้งวันเอฟใช้ไปทำงานมันก็ยังอยู่ติดลุคนี้ก็ใช้เหมือนกัน แล้วที่สำคัญมันมี spoolie ให้ด้วย ปัดได้แบบค่อนข้างดีก็แปรงก็ไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปปัดได้อยู่ทรงสวยงามมากที่สำคัญแท่งเรียวแท่งเล็กพกง่ายสบายสะกิดขนคิ้วได้ค่อนข้างดีเลย ติดทนสวย เอฟรู้สึกว่ามันมีอยู่ทั้งหมดสี่สีด้วยกันมั้งยังไง ใครผมสีไหนหรือชอบสีไหนลองไปหาซื้อกันดูได้ อยู่แท่งราคาอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทหรือบางร้านไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำลองไปหาซื้อกันดูเนาะ ส่วนที่ปัดคิ้วได้มาใหม่ และก็ชื่นชอบใช้มาอย่างยิ่งยวดตลอดเวลา คือว่าเป็น Heavy Rotation ตัวนี้ ได้ยินสรรพคุณหลายๆ คนพูดกันไปแล้วแหละว่ามันดีมันติดทนนานมันนู่นนี่นั่นก็ใช่ค่ะ มันติดทนนานมาก แล้วที่สำคัญคือเวลาปัดแล้วมันเรียงขนคิ้วได้สวยมากเอฟชอบมาก แล้วคือมันเคลือบขนคิ้วได้อยู่ทรงมันไม่เป็นก้อน แล้วมันก็ติดทนมันไม่แบบเป็นขุยลอกล่อนระหว่างวันมันไม่เป็น มันเคลือบขนคิ้วได้ค่อนข้างดี อยู่ทรงคิ้วของเราอยู่ทรงติดทนนานมากอันนี้เอฟใช้เป็นเบอร์สอง ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดู เอฟไม่แน่ใจว่ามันมีวางขายที่ไหนบ้าง อันนี้เพื่อนเอฟให้มานั่นเอง เอฟก็เลย ไม่แน่ใจไม่ได้ถามว่าเขาไปซื้อมาจากที่ไหน เพราะว่าเขาเปลี่ยนสีผมใหม่แล้วมันใช้ไม่ได้ เขาก็เลยให้เอฟมานั่นเองเจ้าตัวนี้เนาะ เอฟว่ามันน่าจะมีขายตามมัตสึโมโตะอะไรพวกนี้ป่ะ แบบตามร้านเกาหลีญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ แต่มันหาซื้อได้นะ บางทีในวัตสันก็มีขายมั้ง เหมือนที่เอฟเล็งๆเห็นๆอยู่มันก็น่าจะมีขายอยู่เนาะ มาถึงสองอันสุดท้ายกันแล้ว หนึ่งอันเป็นอายไลเนอร์นั่นเอง เป็นอายไลเนอร์ของ โอ ดี บี โอ เป็น Black Waterproof Eyeliner นั่นเอง เป็นตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะ ก็ ติดทนงานเขียนง่าย เป็นหัวแบบเมจิกเขย่าแล้วมีเสียงเป็นหัวเมจิกปกตินั่นแหละ เป็นลักษณะแบบนี้ หัวค่อนข้างแบบว่าเรียวเล็กเขียนง่าย ติดทนนานทั้งวัน ไม่หลุดไม่ล่อน ดำสนิทมากดูสิ ดำมาก อันนี้เอฟได้มาในราคาแท่งละห้าสิบบาท ตอนเขาลดราคาเขาโละสต็อกนั่นเองนะจ๊ะ ก็คือดีงามมาก แท่งสีสวยด้วยสีชมพูแบบนี้ พกง่ายเรียวเล็กนะจ๊ะ ก็ลองไปหาซื้อกันดู โอ ดี บี โอ ก็มี เป็นแบรนด์ที่ถูกและดีอีกหนึ่งแบรนด์ ก็คล้ายๆพวกศิวนาอะไรพวกนี้แหละ ประมาณนั้นเนาะ ก็เขียนแล้วไม่หลุดไม่ล่อน ไม่เปรอะไม่อะไรเลย อยู่ติดทนนานทั้งวัน ลองไปหาซื้อกันดูเนาะ มาถึงอันสุดท้ายกันแล้วก็เป็นลิปสติก อันนี้เป็นของ Sivanna Color เป็น Korea Wave นั่นราคาดีอยู่เลยหนึ่งร้อยบาท
นี้เอง
อันนี้ซื้อมานานแล้วล่ะ เคยเป็น favorite ประจำเดือนไปแล้วแหละ เดือนไหนสักเดือนหนึ่งจำไม่ได้แล้ว ที่ชอบคือว่ามันไม่แห้ง มันไม่ matte จนเกินไป มันทาแล้วสีค่อนข้างจะสวยเลย เป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วที่สำคัญอีกหนึ่งด้านเขามีให้เกลี่ย มีฟองน้ำให้เกลี่ยแบบนี้ พอเกลี่ยแล้วสีมันดู smooth สีมันดูเรียบ แล้วมันทำแบบเป็น ombre สีได้ที่บริเวณปากของเรา เอฟก็เลยชอบ และที่สำคัญติดทนนานด้วย นี่พอเกลี่ยแล้วมันก็ เนี่ยมันเกลี่ยง่าย มันไม่แบบไม่แห้ง matte ไปเลย มันเกลี่ยค่อนข้างง่ายดีอย่างนี้เนาะ แล้วสีมันติดทนนาน เอฟรู้สึกเอฟทาเช้ากินข้าวไปตอนเย็น มันก็ยังเหลือสีลิปสติกติดอยู่บนปากเลย เอฟก็เลยชอบนะจ๊ะ ลองไปหาซื้อกันดู เอฟไม่แน่ใจมันมีอยู่ทั้งหมดกี่สีของเอฟมีเป็นเบอร์สองนั่นเอง เอฟที่เห็นมันน่าจะมีประมาณสี่ห้าเบอร์มั้งจำไม่ได้เนาะ บางร้านก็ขายไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำยังไงก็ลองไปหาซื้อดูเนาะ อ่ะก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ favorite ประจำเดือน October เนาะยังไงก็ฝากวิดีโอนี้ไว้ด้วยละกัน แล้วก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยละกัน Saranya จุด ffi มี Instagram กับ Twitter แล้วด้วยใครหาช่องทางไหนสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ แล้วก็มี Facebook Fanpage แล้วด้วยชื่อเดียวกับช่องช่องนี้เลย Saranya จุด ffi เนาะก็ใครถนัดช่องทางไหนสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องช่องนี้ของ F ด้วยละกันนะจ๊ะยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนละกัน แล้วกลับมาพบกับเอฟกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้าว่าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย